สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพวันนี้ผมจะมาให้ความรู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับเรื่อง พนักงานสอบสวนกลั่นแกล้งประชาชนแจ้งข้อหาเกินจริงบิดเบือนพยานหลักฐานต่างๆโดยเทียบเคียงกับคดีนายธาริตเพ็งดิตกับพวก โดนนายอภิสิทธิ์อดีตนายกและนายสุเทพอดีตรองนายกฟ้อง นะครับซึ่งศาลชั้นต้นก็ยกฟ้องศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกนายธาริตกับพวก คนละ2 ปีไม่รอการลงโทษ และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการนัดฟังคำพิพากษาศาลฎีกา คือผมอยากจะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับถ้าท่านต้องตกเป็นผู้ต้องหา นะตามโรงพักต่างๆทั่วประเทศ และปรากฏว่า ท่าน เห็นว่าพนักงานสอบสวนในแต่ละโรงพักนั้นมีการแจ้งข้อหาเกินจริงหรือบางครั้ง ไม่มีพยานหลักฐานอะไรเลย นะก็แจ้งข้อหาหรือบางครั้ง นะ เป็นการบิดเบือน พยานหลักฐานบิดเบือนข้อเท็จจริงกลั่นแกล้งท่าน นะให้ท่านได้รับโทษทางอาญาคือดำเนินคดีโดยปราศจากพยานหลักฐานเนี่ย ท่านก็เทียบเคียงคดีนายอภิสิทธิ์อดีตนายกเนี่ย นะที่เขาฟ้องนายธาริตเนี่ยเอาคดีเนี่ยเป็นบรรทัดฐานเลยซึ่งศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกก็สามารถฟ้องพนักงานสอบสวนได้เลย นะครับโดยไม่ต้องรอให้คดีถึงที่สุดก็ได้ก็สามารถ <coughs> ดำเนินคดีได้ นะการเป็นตำรวจการเป็นพนักงานสอบสวนไม่ใช่ว่า <coughs> นึกอยากจะแจ้งข้อหาใครก็แจ้ง นะครับมันต้องมีพยานหลักฐาน ถ้าพยานหลักฐานไม่มีข้อเท็จจริงไม่มีไม่เข้าองค์ประกอบกฎหมายนะครับท่านก็สวนได้ทันทีไม่ต้องรอนะครับดูเทียบเคียงจากคดีของ นายธาริตที่โดนนายพิสิทธิ์กับนายสุเทพฟ้องเนี่ย นะตอนนี้ก็ยังไม่มาฟังพิพากษา นะครับเห็นไหมครับถ้าท่านติดตามรายการทนายคลายทุกข์เนี่ยท่านจะฉลาด นะท่านไม่ต้องไปกลัวตำรวจไม่ต้องไปกลัวอัยการไม่ต้องกลัวใครถ้าท่านโดนกลั่นแกล้งท่านสวนได้เลย นะท่านฟ้องเองครับ ไปศาลทุจริตท่านไม่ต้องไปใช้บริการปปทปปชอะไรต่างๆพวกนั้นใช้เวลานาน นะ ร้องเรียนชาตินี้ไม่รู้ชาติหน้าจะได้ฟ้องหรือเปล่า เห็นว่าคลิปของทนายเดชามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ